ถ้าอยากให้ดูอีกส่วนหนึ่งเป็นเหมือนการต่อเติมเพื่ออนาคตก็คือตัวนี้ฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับ fast service รูปแบบใหม่ของพวกเรานะมันก็จะมีความเป็น blister เล็กๆอยู่ข้างในนะครับไม่แน่ใจในกล้องเห็นชัดหรือเปล่า สวัสดีครับพบกับตาและนี่คือ Srithara Home นะครับรายการที่จะพาเพื่อนๆไปดูรีวิวงานต่อเติมของเราว่าทำอะไรกันบ้างนะครับวันนี้เราอยู่ที่โครงการคาซ่าวิวจตุโชติวงแหวนนะครับก็เป็นบ้านเดี่ยวไซส์ใหญ่แบบนี้นะครับเราต่อเติมกันทั้งหมดสองส่วนด้วยกันส่วนแรกก็จะเป็นโซนซักล้าง terrace หลังบ้านลงเข็มหนักมากๆเป็นการต่อเติมเพื่ออนาคตเลยทีเดียวส่วนที่สองก็จะเป็นการต่อเติมครัวภายในนะครับก็บ้านเดี่ยวไซส์ใหญ่เนาะมีห้องครัวมาอยู่แล้วเราก็ทำการ ก่ออิฐฉาบปูนนะครับทำเคาน์เตอร์ติด top หินติดหน้าบานต่างๆให้กับลูกค้านะก่อนอื่นที่จะพาไปดูรายละเอียดของส่วนนี้ว่าเราทำอะไรกันบ้างกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ตานิดหนึ่งแล้วก็ตามมาเลย เข้าบ้านมาแบบนี้นะครับ บ้านค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวอาจจะต้องเดินไกลกันนิดนึงนะครับส่วนที่ผ่านไปส่วนแรกก็คือโรงรถนะครับตัวนี้ก็ลูกค้าไม่ได้มีการต่อเติมนะส่วนที่เราต่อเติมกันก็จะอยู่ด้านหลังนะครับก็เริ่มตั้งแต่ตรงนี้ขวามือของตาแบบนี้เลยนะ อธิบายเพิ่มเติมนิดนึงตัวนี้ไม่ค่อยได้อธิบายในหลายๆงานนะครับแต่ว่าเป็น service เป็นบริการจากทางเรานั่นเองยกตัวอย่างให้ดูก็คือถังบ่อดักไขมันบ่อนี้นะครับจริงๆเนี่ยบ่อดักไขมันอยู่บนพื้นแบบนี้นะครับเวลาเราลงเข็มเนาะรถเครนเข้าออกเนี่ยมันอาจจะทำให้บ่อแบบนี้แตกได้ซึ่งเราป้องกันกันเต็มที่แล้วก็อาจจะเกิดการเสียหายการแตกได้นะครับยกตัวอย่างในบ้านหลังนี้รถเครนที่ได้เอามาตอกเสาเข็มครับมีการเหยียบบ่อนี้แตกเนาะตาก็ทำการเปลี่ยนให้ทั้งบ่อเลยโดยการขอโค้ดจากทางโครงการว่าเป็นรหัสสินค้าตัวใดแล้วก็ซื้อมาทำการเปลี่ยนให้กับลูกค้านะครับไม่ใช่เปลี่ยนเฉพาะฝานะเปลี่ยนบ่อที่อยู่ข้างล่างทั้งบ่อเลยตัวนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลยครับเป็น service จากทางเราที่เรารับผิดชอบให้กับลูกค้านะเปลี่ยนให้ฟรีเลยนะครับ ส่วนที่เราต่อเติมกันจริงๆก็จะเป็นด้านหลังตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปด้านในนิดนึง terrace ซักล้างกว้างๆแบบนี้นะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยยาวประมาณสักเกือบเกือบสิบเมตรนะทั้งหมดเราลงเข็มทั้งหมดเนี่ยจากซ้ายมือที่คุณตะก้องยืนอยู่ไปถึงขวามือสุดริมเนี้ยนะครับถ้าลงเข็มทั้งหมดนะครับเป็น micropile ทั้งหมดหกต้นนะ footing เราทำทั้งหมดหกหลุมมีการทำคานคอดินล้อมรอบทั้งหมดเลยเหมือนกับสร้างบ้านเลยนะครับที่บอกไว้ตั้งแต่ต้นต้นคลิปว่า เป็นเหมือนการต่อเติมเพื่ออนาคตก็คือ สมมุติว่าลูกค้านะครับ อนาคตเนี่ยครอบครัวใหญ่ขึ้นเนาะอยากเปลี่ยนตรงนี้เป็นห้องแม่บ้านห้องเก็บของนะครับ ก็สามารถทำได้เลยโดยการแค่ก่ออิฐขึ้นมานะครับ แล้วก็ทำใส่ช่องประตูต่างๆ เพราะว่าฐานรากเนี่ยนะ ทำไว้สำหรับรองรับน้ำหนักให้แล้วนะครับ เรียกได้ว่าลงเข็มไมโครพายหกต้นเนี่ยแข็งแรงไม่ขยับไม่ทรุดแน่นอนนะ เพียงแต่อาจจะต้องแปลงพวกระแนงตรงนี้ให้เป็นผนังนะครับ ในกรณีที่จะต้องทำเป็นห้องนะ เอาละกลับมาที่งานของเราฐานรากนะครับ ลงเข็มไมโครพาย footing ทำคานนะครับ เทพื้นผูกเหล็ก อาร์ บี เก้า นะถ้าผูกให้เป็นเหล็กอย่างหนาเลยทีเดียวนะครับ ผูกเหล็กเทพื้นเสร็จปูกระเบื้องให้แบบนี้นะครับ ลายก็ลายต่างๆ ก็ลูกค้าเลือกลายได้เองตามชอบใจเลยนะ ด้านซ้ายมือของด้านที่เห็นอยู่แบบนี้นะครับ ก็คือเสาเหล็กขนาดสามคูณสามนิ้วนะครับ ติดตั้งให้ทั้งหมดสามเสาฝั่งรั้วนะครับ ไม่ได้ฝั่งติดกับตัวบ้านนะ ติดฝั่งรั้วปุ๊บ ตัวระแนงแบบนี้นะครับ เป็นระแนงของตราเพชรนะ เป็นระแนงขนาดสามนิ้ว เว้นช่องประมาณหนึ่งเซนสามนิ้วแค่ไหนก็คือมือระวางแบบนี้ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับ เว้นช่องบนช่องล่างหนึ่งเซนเพื่ออะไร เพื่อให้ความเป็นส่วนตัวนะครับ ซักผ้าตากผ้าก็ป้องกันการมองเห็นเข้ามาจากภายนอก ในขณะเดียวกันยังคงได้รับลมอยู่นะครับ ก็การต่อเติมแบบนี้นะครับ เทอเรสแบบนี้ลมค่อนข้างที่จะโฟลว์นะครับ ตรงนี้จะไม่ร้อนเลยนะ ถัดเข้ามานะครับ ถ้าอยากให้ดูอีกส่วนหนึ่ง พอลูกค้าต้องการทำพื้นที่ตรงนี้ครับ เป็นพื้นที่ซักผ้าตากผ้าเนาะ แล้วก็จะมีทำท่อน้ำดีน้ำทิ้งไว้ให้อีกมุมหนึ่ง ส่วนตรงนี้เป็นพื้นที่ตากผ้า ลูกค้าก็จะทำเป็นหลังคาเป็นโปร่งแสงนะครับ โปร่งแสงข้อดีของเขาคือเวลาตอนเที่ยงครับ แดดส่องมาเนี่ย ผ้าที่เราตากไว้ตรงนี้ครับ ก็จะได้รับความร้อนเหมือนอยู่กลางแจ้งเลย เพียงแต่ว่ากันฝนได้นั่นเอง หมดปัญหาไปทำงานกลับมาผ้าเปียกตัวนี้จะหายไปนะครับ เพียงเราใช้หลังคาโปร่งแสงแบบนี้นะครับ มีให้สองแผ่นนะ จะเห็นว่าเราสลับเป็นหนึ่ง หนึ่งนะครับ หนึ่งแผ่นเป็นทึบ หนึ่งแผ่นเป็นใส หนึ่งแผ่นเป็นทึบ หนึ่งแผ่นเป็นใส แล้วก็จะเป็นทึบตลอดทั้งแนวนะครับ โครงเหล็กหลังคาของเราเราใช้วัสดุเป็นเมทัลชีตนะครับ พี ยู โฟมนะ ตัวลอนนะครับ หนาสองนิ้ว ตัวท้องหนาหนึ่งนิ้วนะครับ เลือกสีได้นะครับ ในงานนี้เรามากันในธีมสีเงินเงานะครับ ก็วัสดุก็จะเป็นลักษณะผิวส้มแบบนี้ จริงๆลายตัวนี้มีประมาณสี่ลายนะ ทาง Srithara Home ของเราจัดมาให้ลูกค้าไม่ว่าจะเป็นลายสามมิตินะครับ ลายลายไม้อ่อนไม้เข้มนะครับ ลาย ทรี ดี อื่นๆ หรือแม้กระทั่งลายผิวส้มเองนะครับ มาพร้อมกับสี่สีเลยนะครับ ก็สามารถสอบถามมาทางแอดมินของพวกเราได้ถ้าอยากได้สีไหนนะ เอาละถัดเข้ามาอีกนิดหนึ่งนะครับ ก็ตรงนี้เป็นบริเวณกลางบ้านแล้วนะครับ หลายๆงานเพื่อนๆจะเคยเห็นช่อง service ของพวกเราเนาะเป็นช่อง service แบบเขาเรียกว่าเป็นฝาสแตนเลสนะครับ แต่ที่นี่จะค่อนข้างพิเศษนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าร้านเนี่ยได้ทำการ ทำให้เป็นช่อง service แบบเปิดได้ทั้งฝาเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็เท่ากับว่าเราก็จะไม่ได้ไปยุ่งไปตกแต่ง ช่อง service บ่อพักต่างๆของทางโครงการเลยนะครับเปิดได้เท่าเดิมแต่เรียบเนียนสวยแบบนี้นะครับให้ดูตัวนี้เลย ตัวนี้นะครับเป็นบ่อเกรอะของทางโครงการนะตาก็ทำการนี่ครับทำเป็นฝาสี่เหลี่ยมแบบนี้มีโครงเหล็กอยู่ข้างล่างนะครับปูกระเบื้องให้แบบนี้มองดูเผินๆเนียนตา รอยกระเบื้องตรงกันทุกแผ่นนะครับพอเปิดออกมาปุ๊บเนี่ยข้างในก็จะเป็นฝาบ่อเกรอะของเดิมนะครับของทางบ้านลูกค้าอยู่เหมือนเดิมนะยังคงเปิดได้ทั้งบ่อเหมือนเดิมไม่หลุดประกันนะครับไม่ยุ่งกับกับประกันของทางโครงการเลยตัวนี้ฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับฝา service รูปแบบใหม่ของพวกเรานะด้านซ้ายมือนะครับเป็นท่อปลวกของทางโครงการนะครับเนื่องจากหลังนี้ครับเราเทพื้นสูงขึ้นมาประมาณสามสิบเซนนะเรียกได้ว่าสูงมากๆเลยจึงเกือบจะมิดท่อปลวกเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าตัวนี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะเราไม่ได้ปิดไว้นะครับแต่ก็เว้นช่องแบบนี้ นะครับเวลา service ปลวกเข้ามาเขาก็จะมาเปิดฝาแล้วก็อัดน้ำยาได้เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมของโครงการที่มีให้เลยนะครับตัวนี้ก็จะไม่หลุดประกันเช่นเดียวกันนะถัดมาอีกนิดนึงนะครับตรงตามเสาพวกนี้นะครับจะเห็นแนวสายไฟนะถ้าเดินลักลอยไว้ให้สำหรับลูกค้าเนี่ย อาจจะวางเครื่องซักผ้านะครับเครื่องรีดผ้าหรืออุปกรณ์ต่างๆนะก็สามารถใช้ได้เลยมีฝาปิดกันน้ำให้ด้วยครับ อ่าปิดแบบนี้นะครับถัดมาข้างในนะ ตรงนี้เป็นบริเวณที่ลูกค้าเนี่ยครับเขาจะวางเครื่องซักผ้าท่อน้ำดีเดิมมีอยู่แล้วนะครับก็จะไม่ได้ไปทำอะไรของลูกค้าเพียงแต่ว่าเราทำท่อน้ำทิ้งเพิ่มขึ้นให้อีกหนึ่งท่อนะสำหรับเครื่องซักผ้าวางนี้ปุ๊บก็เดินน้ำทิ้งลงตรงนี้ได้เลยนะครับ เอาละด้านนอกก็จะประมาณนี้อ่ะอีกส่วนหนึ่งที่ลืมพูดไปนะครับจริงๆมันอยู่ด้านนอกนะเป็นรางน้ำนะครับสแตนเลสเกรดสามศูนย์สี่แท้นะครับลูกค้าตัวเนี้ย ก็กันสนิมได้เกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวถามว่าทำไมใช้คำว่าเกือบเพราะว่าสแตนเลสสามศูนย์สี่สมัยนี้ครับมันไม่ได้เป็นสแตนเลสบริสุทธิ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มันผ่านการรีไซเคิลการหลอมต่างๆมาแล้วครับมันก็อาจจะมีสักความเจือจางสักประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะก็อาจจะไม่ได้เต็มร้อยขนาดนั้นซึ่งในท้องตลาดเกือบทุกแบรนด์จึงเหมือนกันหมดนะครับในตัวของรางน้ำสแตนเลสแบบนี้จริงๆรูปแบบตอนแรกนะครับรางน้ำสแตนเลสตัวนี้มาในรูปแบบยอยักษ์นะครับแต่พอติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าลูกค้าอยากปรับดีไซน์ให้มันดู modern ขึ้นนะครับแล้วก็จะแก้โครงเหล็กข้างหลังให้แต่ว่ากล้องอาจจะถ่ายไม่เห็นเพราะว่ามันอยู่ด้านนอกเนาะเราอาจจะมุดระแนงไปไม่ได้ตรงนี้เราเว้นไว้ยี่สิบเซนนะครับเพื่ออะไรเพื่อให้เป็นรางน้ำอ่ะกลับมาที่คำว่าต่อเติมเพื่ออนาคตเนาะ การเอารางน้ำไว้ข้างนอกดียังไงนะครับก็คือสมมติลูกตรงเนี้ยลูกค้าออกหมดเปลี่ยนเป็นกำแพงปุ๊บใช่ไหมครับ รางน้ำก็ยังคงอยู่นอกบ้านอยู่ฝนตกหนักๆอย่างเช่นช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีทั้งพายุทั้งลมแรงเนาะฝนเยอะน้ำฝนเยอะมากเลยนะครับน้ำล้นรางก็จะไม่ท่วมเข้าห้องตรงนี้นะครับในอนาคตก็เรียกได้ว่า ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงได้อย่างง่ายสะดวกแล้วก็ save งบประมาณเลยนะครับเอาละฝากไว้ด้วยกันสำหรับรางน้ำตรงนี้เข้ามาในห้องครัวนะครับอ่าส่วนนี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่หลายๆบ้านนิยมทำกันนะบางบ้านเนี่ยเหมือนเป็นบ้านเดี่ยวหลังใหญ่นะครับในโครงการก็จะจัดสรรห้องครัวมาให้เสร็จสรรพแล้วเนาะเพียงแต่ว่าในห้องครัวอาจจะยังไม่มีเคาน์เตอร์ไม่มีเฟอร์นิเจอร์ต่างๆตัวนี้Srithara Home ของเราก็บริการ จัดการให้แบบนี้เลยเดี๋ยวต้องพาเข้ามาดูด้านในนะครับ อ่าพอเข้ามาดูด้านในกันแล้วนะครับ อธิบายเบื้องต้นก่อนจริงๆห้องนี้ครับเป็นห้องเปล่าๆไม่มีอะไรเลยนะข้างหลังนะที่เห็นซ้ายมือขวามือเนี่ยก็จะเป็นกำแพงโล่งๆนะครับห้องโล่งๆเลยเราก็ทำการ จัดแต่งนะครับ ก่ออิฐฉาบปูนกับให้ให้กับตัวเคาน์เตอร์ของลูกค้าเริ่มตั้งแต่ซ้ายมือของตาแบบนี้นะครับเป็นซิงค์นะครับหนึ่งหลุมตัวนี้ลูกค้าจัดหามานะตาบริการติดตั้งให้อธิบายโครงสร้างกันก่อนโครงสร้างทั้งหมดจะใช้อิฐมวลเบาให้ทั้งหมดนะครับก่ออิฐฉาบปูนนะครับเท top ประมาณสิบเซนนะครับตัวตัวรับน้ำหนัก top ตรงนี้ประมาณสิบเซนนะครับแล้วก็ top ด้านบนเป็นหินแกรนิตนะครับเป็นลายดำอินเดียก็จะมีความ ดำมันเงานะครับในขณะเดียวกันก็จะมีความเป็น glitter เล็กๆอยู่ข้างในนะครับไม่แน่ใจในกล้องเห็นชัดหรือเปล่าแต่มันจะมีความเป็น glitter อยู่ข้างในนะครับบวกกับตัวเนื้อวัสดุที่ค่อนข้างเงาเลยนะ บัวกันเปื้อนที่ติดให้แบบนี้นะครับก็จะเป็นบัวกันเปื้อนสีเดียวกับ top หินเลยเป็นดำอินเดียเหมือนกันนะติดตั้งให้สูงประมาณสิบเซนนะครับเจียขอบให้แบบนี้รอบทั้งหมดเลยเพื่อกันเปื้อนนะครับด้านหน้าของตัว top หินจะเห็นว่าจะมีความโค้งมนนะครับตัวนี้ก็เจียแบบโค้งให้นะจริงๆมีลักษณะการเจียหินพวกนี้มีประมาณสิบแบบซึ่งตาก็จะมีเจ้าหน้าที่แอดมินนะครับคอยส่งให้ลูกค้าเลือกได้ว่าอยากได้แบบไหนตาก็จะประสานงานให้ช่างเนี่ยเจียแบบนั้นให้กับลูกค้าเลยนะครับผมเอาละตัว top เสร็จไปแล้วนะด้านล่างมาดูด้านล่างกันนิดนึงนะครับตัวเคาน์เตอร์นะครับปูกระเบื้องให้ทั้งหมดแบบนี้ด้านหน้าจะเห็นว่าปูกระเบื้องทั้งหมดเลยนะครับมาพร้อมกับหน้าบานของคิงนะหน้าบานแบรนด์คิงลายไม้แบบนี้นะครับก็จะบอกไปว่าหน้าบานคู่นะครับสำหรับเปิด service ใต้ซิงค์นะแต่เนื่องจากพอลูกค้าเข้าอยู่แล้วครับตรงนี้ตาก็เลยอาจจะขออนุญาตไม่เปิดบางชุดนะครับเพื่อให้เป็นความเป็นส่วนตัวของลูกค้าเนาะ บานคู่แบบนี้นะครับมากับลิ้นชักนะครับลิ้นชักสามชั้นแบบนี้เป็นลิ้นชักใส่ช้อนนะครับใส่ถ้วยจานได้นะถัดมานะครับตัวนี้ก็จะเป็นลิ้นชักตะแกรงก็ไว้ใส่ขวดซ้อนสำหรับปรุงอาหารได้นะครับด้านบนก็จะเป็นเตาปรุงอาหารนะเตาปรุงอาหารติดตั้งให้ลูกค้าแบบนี้นะครับด้านบนมีวูดดูดควันหนึ่งชิ้นก็ติดตั้งให้เจาะตัวระบายควันออกด้านนอกให้นะครับ ถามว่าเตาแก๊สแบบนี้แล้วแก๊สอยู่ตรงไหนล่ะแก๊สจะอยู่ตรงนี้ครับแล้วก็จะเอาแก๊สเลี่ยงมาอยู่ตรงหางเคาน์เตอร์ตัว L แบบนี้นะครับแก๊สอยู่ด้านในเจาะเดินสายให้ด้านในเรียบร้อยแล้วนะครับลูกค้าซื้อถังแก๊สมาก็ติดตั้งใช้งานได้เลยนะครับเคาน์เตอร์ตัว L แบบนี้นะครับก็จะมีปลั๊กหนึ่งจุดจริงๆปลั๊กนี้เป็นปลั๊กเดิมของทางโครงการนะแต่ว่าเราก็ทำการเจียหินเพื่อให้มัน ได้ขนาดได้สัดส่วนที่พอดีกับปลั๊กของทางโครงการนะครับโดยการจะไม่ยุ่งไม่ปรับแก้ของทางโครงการเลยนะ ด้านบนเหนือเคาน์เตอร์ขึ้นมาแล้วก็จะปูกระเบื้องให้กับลูกค้าทั้งหมดเลยนะครับของเคสนี้จะพิเศษนิดนึงเพราะว่าโดยทั่วไปเนาะเราจะปูกระเบื้องกันประมาณสูงประมาณสักเจ็ดสิบห้าเซนถึงแปดสิบเซนนะครับไม่เกินนี้แต่ว่าในเคสนี้ลูกค้าต้องการให้ปูกระเบื้องถึงเพดานเลยแล้วก็ทำการปูให้ถึงเพดานแบบนี้เลยนะครับ อ่าซ้ายขวาปูให้ถึงเพดานแบบนี้เลยนะครับ ตรงเหลี่ยมเสาจะเห็นว่าตรงนี้เป็นเสาเดิมของทางโครงการนะแล้วก็ใส่คิ้วอลูมิเนียมให้ด้วยนะครับ สีก็จะเป็นโทนสว่างเหมาะกับกระเบื้องนั่นเองนะ ถัดกลับมาตรงนี้เป็นชุดตู้ลอยของแบรนด์คิงเหมือนกันนะครับ จะเห็นว่าข้างบนข้างล่างจะสีเดียวกันเลยเหมาะสำหรับลูกค้าที่ต้องการลายไม้แต่อยากจะประหยัดงบประมาณมากกว่าการไปใช้ built-in เนาะเพราะว่าตัวนี้จริงๆแล้ววัสดุของเขาเป็น ยู พี วี ซี ก็คือพลาสติกชนิดหนึ่งนะครับ ก็ ทนน้ำนะครับปลวกไม่กินนะครับ อยู่ได้ยาวๆเลยยิ่งเฉพาะเป็นลายไม้พวกนี้สีมันจะไม่ค่อยซีดจางนะอาจสีขาวมันอาจจะมีสี drop บ้างแต่พวกลายไม้พวกนี้สีจะไม่จางเลยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนิดนึงละกันสำหรับชุดครัวแบบนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเนาะหรืออยากปรึกษาสอบถามว่าเรามีบ้านประมาณนี้นะครับ หรือว่าโครงการนี้เลยคาซ่าวิวนะครับวงแหวนจตุโชติหรือไม่จะเป็นบ้านเดี่ยวไซส์อื่นโครงการอื่นๆทั่วกรุงเทพและปริมณฑลเองก็ตามนะครับ อยากปรึกษาว่าทำครัวต่อเติมครัวต่อเติม terrace แบบนี้ ราคาเป็นยังไงบ้างเริ่มต้นที่เท่าไหร่มีส่วนลดโปรโมชั่นอะไรบ้าง ก็สอบถามพวกเราเข้ามาได้เลยนะครับ ทางเพจ Srithara Home หรือว่าแอดมินนะครับ at sign ไลน์แอด at sign Srithara Home นะครับและมีเจ้าที่คอยตอบเกือบจะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ แล้วก็โปรโมชั่นของแถมอื่นๆ ก็จะมีแต่ละเดือนก็ไม่ซ้ำกันนะครับ ลองเข้ามาติดตาม Facebook Fanpage ของพวกเราได้รวมถึงช่องทางอื่นๆที่ขึ้นให้ด้านล่างนี้นะครับ ก่อนจากกันไปวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่ดูกันมาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ คลิปหน้าจะพาไปดูรีวิวการต่อเติมครัวที่ไหนจะใช่บ้านที่เพื่อนๆเล็งไว้หรือเปล่า หรือจะเป็นแบบบ้านเดียวกับเพื่อนๆหรือเปล่า อย่าลืมติดตาม Srithara Home ของพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลย สวัสดีครับ